เชิญพบกับน้องโลมา จะมาทำคลิปทำการบ้านส่งครูนะคะ เชิญค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับช่องโดมันอันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการบ้านส่งครูนะครับ คือการวาดภาพปรินิพพานนะครับ มา ปรินิพพานทุกคนก็จะรู้นะครับ เพราะเป็น ภาพพระเสียชีวิตในดอกบัวนะครับอ่ะปากกาเก็บ
เอาดินสอนะ
อ่ะ สอนหน่อยดิ อันนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวผมจะวาดภาพนะครับ ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับผม วาดไม่ค่อยจะสวยหรอกครับ ต้องเอียงเอียงมา ไม่ต้องตักเตือนนะ ต้องระบายสีด้วยไหม
ระบายค่ะ
โอเค เดี๋ยวผมจะหาสีนะครับ โอเค ผมเอาสีนี้ก่อนที่สองเกมผมก็ได้นะครับ นี่ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ นี่นะครับกล่องดินสอของผมนะครับ นี่ ได้ดูข้างหลังนะครับ นี่ครับ นี่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วย นี่นะครับ ข้างในของผมก็จะมีอย่างนี้นะครับ ปากกาดินสอแล้วก็จะมีบัตรนะครับ แล้วก็มียางลบ แล้วก็ช่องสีก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวหน้าฟ้าสีอะไร สีพีชพีชอยู่ไหน นี่ไงเจอแล้ว นี่ครับพีชของผมนี่
โลมาวาดเสร็จแล้วเหรอลูก
ครับ
ไวมาก
นี่นะครับ ผมวาดนะ ถ้าใครชอบหรือไม่ก็ไม่ชอบกดไลค์ด้วยนะครับ <laughs> โหถ้าใครชอบก็กดไลค์ด้วย ถ้าใครไม่ชอบก็กดไลค์เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็พยายามนะครับทุกคนกดไลค์ด้วยเป็นกำลังใจนะครับ อันนี้คือต้องส่งครูนะครับ ไม่ใช่ว่าเล่นๆนะครับ <laughs> สีส้ม นี่นะครับ นี่ครับ สีส้มของผมเอง ส่วนสีต่อไปคือสีดำนี่นะครับ สีดำของผมนะครับ มันก็ผมหมดแล้ว <laughs> มันก็ผมเลยอ่ะ ผมตรงนี้ไม่ใช่ผมคนนี้นะครับ <laughs> โอเค ต่อไปสีสุดท้ายสีชมพู ไปไหนอ่ะ นี่นะครับ นี่นะครับ สีนี่ครับ สีชมพู โอเค ผมก็ระบายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บดินสอก่อน ผมเตือนครั้งสุดท้ายนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ นี่ ตึ๊บ นี่กันสอเกม แต่ปิดยากหน่อยนะครับ มันยี่ห้ออะไรนะ สมิงเกิลนะครับ หาซื้อได้ ทางสั่งแล้วก็ซื้อเอานะครับ นี่นะครับ ผมก็วาดเสร็จแล้วนี่ครับ ครับ ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย